สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในเวลาสบายๆของทุกท่านนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะ ในรายการ Smart Life วัยเกษียณค่ะ มีท่านผู้ฟังสอบถามมานะคะเกี่ยวกับ เรื่องของการดูแลผู้สูงอายุนะคะโดยเฉพาะเอ่อถ้าเป็นผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยระยะพักฟื้นหลังผ่าตัดเนี่ยนะคะถามมาว่าแล้วจะมีวิธีการดูแล ให้ผู้ป่วยมีสุขภาพที่แข็งแรงโดยเร็วได้ยังไงนะคะ ก็เลยเอาคำถามนี้ค่ะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะว่าการดูแลผู้ป่วยหลังผ่าตัดนะคะ เอ่อเราควรจะต้องทำยังไงนะคะซึ่งจริงๆแล้วการดูแลผู้ป่วยหลังผ่าตัดเนี่ยก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งเลยนะคะไม่แพ้กับการผ่าตัดเลยนะคะซึ่งการผ่าตัดเนี่ยเราก็ถือว่า เอ่อเป็นการรักษาที่ค่อนข้างจะเสี่ยงอันตรายนะคะไม่ว่าจะผ่าตัดในอวัยวะส่วนไหนของร่างกายนะคะโดยเฉพาะการผ่าตัดกับผู้สูงอายุนะคะก็เป็นสิ่งที่ทางคณะแพทย์ก็ต้องให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ทีนี้การพอหลังจากผ่าตัดแล้วค่ะการดูแลผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุระยะพักฟื้นก็เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องให้ความใส่ใจมากเหมือนกันนะคะ นะคะโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อาจจะมีร่างกายที่อ่อนแอลงนะคะเราจะต้องดูว่าท่านจะเอ่อควรจะต้องได้รับการดูแลยังไงที่จะทำให้อาการหรือบาดแผลในการผ่าตัดต่างๆเนี่ย ทุเลาขึ้นหายดีเร็วขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ทำให้เกิดผลข้างเคียงที่ไม่ไม่พึงประสงค์นะคะเช่นแผลติดเชื้อเป็นหนองหรือแผลฉีกขาดนะคะเอาละค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะเกี่ยวกับขั้นตอนวิธีการแล้วก็ข้อควรระวังต่างๆในการที่จะดูแลผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยหลังผ่าตัดนะคะ นะคะ เวลาซึ่งซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะพอหลังจากที่ผ่าตัดแล้วพอพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลได้สักพักหนึ่งนะคะแพทย์ก็จะแนะนำให้ผู้ป่วยเนี่ยกลับไปพักฟื้นที่บ้านนะคะแน่นอนค่ะหน้าที่ของการดูแลผู้ป่วยระยะพักฟื้นเนี่ยมันก็จะมาตกอยู่กับลูกหลานในบ้านนะคะหรือสมาชิกในบ้านหรือบางครอบครัวก็อาจจะ ใช้วิธีจ้างพยาบาลพิเศษหรือคนดูแลมาคอยดูแลผู้ป่วยในระยะนี้นะคะถ้าในกรณีที่ลูกหลานอาจจะไม่มีเวลามาดูด้วยตัวเองนะคะ ทีนี้เมื่อเมื่อเมื่อผู้ผู้ป่วยกลับมาถึงบ้านแล้วนะสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความเสี่ยงและผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นภายหลังการผ่าตัดนะคะซึ่งจริงๆจะมีมากหรือน้อยเนี่ยก็ เอ่อขึ้นอยู่กับเคสในการที่ผ่าตัดด้วยนะคะกับกับผู้ป่วยแต่ละรายเช่นถ้าผ่าตัดหัวใจกระดูกสันหลังหรือสมองก็อาจจะมีความเสี่ยง หรืออาจจะเกิดผลข้างเคียงได้มากกว่าการผ่าตัดย่อยๆเช่นอาจจะผ่าหัวเข่าหรืออวัยวะอื่นๆนะคะทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพความแข็งแรงของของผู้ป่วยด้วยนะคะว่าสุขภาพโดยรวมก่อนผ่าตัดเป็นยังไงนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าอาการที่เราจะพบมากเลยนะในผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยพักฟื้นเนี่ยนะคะจะมีอะไรบ้างนะคะ อาการที่พบอันแรกก็คือแน่นอนค่ะอ่อนเพลียจากการผ่าตัดนะคะเนื่องจากว่าผู้ป่วยก็อาจจะสูญเสียเสียเลือดนะคะหรือของเหลวในร่างกายไปกับการผ่าตัดนะคะอาจจะมีการคลื่นไส้อาเจียนนะคะภายหลังการผ่าตัดซึ่งอาจจะเป็นผลจากฤทธิ์ยาซึ่งอันนี้มันก็จะกินระยะเวลานานช้าไม่เท่ากันนะคะ ผู้ป่วยบางคนอาจจะรู้สึกเบื่ออาหารหรือรับประทานอาหารได้น้อยนะคะทำให้อาหารหรือสารได้รับสารอาหารไม่เพียงพอต่อร่างกายนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นจากหลายๆอย่างเช่นอาจจะเจ็บแผลหรืออาจจะรู้สึกไม่สบายตัวนะคะ ในกรณีที่ผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวอยู่ก่อนหน้านี้แล้วก่อนการผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไตอันนี้ก็จะต้องคุมให้ดีนะคะเพราะอันนี้ก็จะอาจจะมีผลทำให้แผลหายช้าก็ได้นะคะในกรณีโดยเฉพาะในกรณีผู้ป่วยเบาหวานนะคะ หรือผู้ป่วยที่มีภาวะน้ำหนักเกินนะคะเอออ้วนเนี่ยอาจจะมีผลต่อการฟื้นตัวก็ได้โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าต้องผ่าตัดพวกข้อเข่าอะไรอันนี้ก็จะอาจจะมีปัญหาพอสมควร ผู้ผู้ป่วยบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องท้องผูกด้วยนะคะ ทีนี้ในการดูแลผู้ป่วยระยะพักฟื้นที่บ้านเนี่ยนะคะผู้ดูแลก็ควรจะมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการพยาบาลผู้ป่วยนะรู้จักดัดแปลงอุปกรณ์ต่างๆที่มีอยู่ในบ้านมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดูแลผู้ป่วยอย่างเหมาะสมนะคะก็วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้ผู้ป่วยได้มีความรู้สึกสบายนะคะเอ่อตามตามสมควรนะคะแล้วก็ยิ่งผู้ป่วยสบายตัวมากขึ้นเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำให้หายเร็วมากขึ้นเท่านั้นนะคะทีนี้เรามาดูว่าสิ่งที่ผู้ดูแลควรจะต้องจัดเตรียมล่วงหน้านะคะก่อนที่จะรับผู้ป่วยกลับมาพักฟื้นที่บ้านเนี่ยนะคะควรจะต้องจัดเตรียมอะไรที่บ้านบ้างนะคะเรื่องแรกก็คือจัดเตรียมห้องพักสำหรับผู้ป่วยอันนี้แน่นอนนะคะคือควรจะจัดให้ผู้ป่วยนอนแยกห้องนะคะไม่ปะปนกับคนอื่นนะคะแล้วก็ควรจะเป็นห้องที่อยู่ด้านล่างของบ้านเพื่อไม่ให้ผู้ป่วยจะต้องขึ้นบันไดลงบันไดนะคะแล้วก็ห้องนอนของผู้ป่วยก็ควรจะต้องมีขนาดกว้างขวางพอสมควรนะคะมีแสงสว่างมีอากาศถ่ายเทไม่ร้อนอบอ้าวนะคะแล้วก็ควรจะอยู่ติดกับห้องน้ำหรือใกล้ห้องน้ำเพื่อว่าผู้ป่วยจะได้สามารถที่จะเดินเข้าห้องน้ำชำระร่างกายหรือขับถ่ายได้อย่างสะดวกนะคะ หรืออาจจะเตรียมโถปัสสาวะนะคะหรือโถนั่งถ่ายแบบเคลื่อนที่เอาไว้ในกรณีที่ผู้ป่วยอาจจะไม่สะดวกในการลุกเดินไปเข้าห้องน้ำนะคะอันนี้ก็ต้องอาจจะซื้อเตรียมเอาไว้นะคะ ในห้องผู้ป่วยเองนะคะอาจจะมีเตียงนอน อีกสักเตียงหนึ่งเล็กๆสำหรับผู้ดูแลนะคะในกรณีที่ผู้ดูแลอาจจะอยากนอนเฝ้าผู้ป่วยในตอนกลางคืนนะคะหรือถ้าเกิดไม่อย่างนั้นก็อาจจะเป็นห้องที่อยู่ติดกันนะคะมีประตูทะลุถึงกันก็เพื่อที่จะให้ผู้ดูแลสะดวกในการเข้าไปดูแลผู้ป่วยได้ตลอดเวลานะคะจัดเตรียมถังขยะนะคะก็ถังขยะก็อาจจะต้องแบ่งออกนิดนึงว่าเป็นถังขยะที่ติดเชื้อไม่ติดเชื้อนะคะก็แยกให้ชัดเจนนะคะแล้วก็รักษาความสะอาดทั้งหมดนะคือต้องดูให้ปัดฝุ่นปัดอะไรอย่าให้มีเอ่อความสกปรกอยู่ในห้องนั้นเลยนะคะ แล้วก็สามารถเอ่อต้องจัดเตรียมพื้นที่ที่ผู้ป่วยสามารถที่จะเดินออกกำลัง ได้นะคือพื้นเนี่ยต้องดูว่าพื้นที่ที่อยู่ในห้องหรือพื้นที่อยู่บริเวณทางเดินเนี่ยก็ต้องเป็นพื้นเรียบที่มีแสงสว่างปลอดภัยแล้วก็อาจจะต้องเพิ่มราวจับตรงทางเดินนิดนึงนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะพยุงผู้ป่วยและป้องกันอุบัติเหตุเพราะบางทีผู้ป่วยอาจจะจำเป็นจะต้องออกกำลังเพื่อจะบริหารร่างกายในช่วงพักฟื้นด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็เตรียมกริ่งฉุกเฉินวางไว้ที่หัวเตียงผู้ป่วยนิดนึงเพื่อผู้ป่วยจะได้สามารถเรียก ผู้ดูแลมาดูได้นะเดี๋ยวนี้กริ่งฉุกเฉินก็มีหลายอย่างหลายแบบให้เลือกนะคะแบบประเภทว่าไม่ต้องมามีสายพ่วงสายพ่วงอะไรใส่แบตเตอรี่แล้วก็ สามารถกดเรียกได้เลยนะคะ อย่าลืมจัดเตรียมตู้เก็บยานะคะหรืออุปกรณ์ทำความสะอาดแผลต่างๆนะให้เป็นระเบียบถ้าเกิดบ้านไหนไม่มีตู้ก็อาจจะหาตะกร้ามาก็ได้หาตะกร้าที่ใส่อุปกรณ์แยกเลยนะอุปกรณ์ทำความสะอาดแผลชุดหนึ่งแล้วก็ใส่ยาสำหรับผู้ป่วยที่จะต้องรับประทานแยกเป็นสัดส่วนให้ชัดเจนในการที่จะหยิบใช้ได้ง่ายนะคะ แล้วก็ห้องน้ำค่ะ เอ่อห้องน้ำก็เป็นเป็นเป็นห้องที่สำคัญเหมือนกันนะคะจัดเตรียมอุปกรณ์ในห้องน้ำที่จะช่วยในการที่จะให้ผู้ป่วย ชำระล้างร่างกายได้ดีเช่นอาจจะต้องมีเก้าอี้นั่งอาบน้ำมีราวจับที่ติดผนังกันลื่นมีแผ่นปูกันลื่นตรงพื้นห้องน้ำนะคะพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆที่อาจจะจำเป็นเดี๋ยวนี้ก็จะมีไปเห็นนะคะมีเก้าอี้ที่เขาใช้ให้นั่งสระผมได้นะคะแบบนั่งสระอันนี้ก็ดูเหมือนสะดวกสบายดีสำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยนะคะแล้วก็อย่าลืมอุปกรณ์ ช่วยเหลืออื่นๆที่จำเป็นนะคะเช่น walker สำหรับผู้ป่วยที่อาจจะต้องเอ่อฝึกเดินนะคะหรือว่าเข็มขัดช่วยพยุงตัวนะคะอันนี้ก็อาจจะต้องเตรียมไว้ในการที่จะช่วยเคลื่อนย้ายผู้ป่วย นะหรือให้ผู้ป่วยออกกำลังกายได้นะคะ เวลาที่ผู้ป่วยกลับมาพักฟื้นที่บ้านเนี่ยสิ่งที่ผู้ดูแลควรจะต้องคำนึงถึงในการพยาบาลผู้ป่วยมีอะไรบ้างนะคะเรามาดูกันเรื่องแรกนะแน่นอนค่ะเรื่องความสุขสบายของผู้ป่วยนะคะคือผู้ป่วยส่วนใหญ่แล้วอาจจะแน่นอนค่ะหลังผ่าตัดมีอาการเจ็บอาการปวดแผลแน่นอนนะคะเอ่อจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับบาดแผลที่ที่ทำการผ่าตัดมานะนี่ในขณะพักฟื้นอยู่ที่บ้านเนี่ยผู้ดูแลก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะคะอาจจะในเรื่องของดูในเรื่องของยาลดเอ่อปวดนะคะตามที่แพทย์แนะนำนะคะ ในกรณีที่ผู้ป่วยยังคงมีความรู้สึกปวดแผลมากๆเนี่ยก็อาจจะต้องช่วยทานยาแล้วก็อาจจะต้องช่วยเบี่ยงเบนความสนใจนะคะไม่ให้ผู้ป่วยไปไปมุ่งอยู่ที่อาการปวดของตัวเองมากนักนะคะอาจจะชวนผู้ป่วยทำกิจกรรมชวนพูดคุยชวนนั่งสมาธิทำให้ผู้ป่วยรู้สึกผ่อนคลายกับอาการปวดนั้นนะหรือบางทีค่ะแผลที่ผ่าตัดอาจจะทำให้เกิดรู้สึกคันได้นะเพราะว่าอาจจะเกิดจากความอับชื้นของผ้าพันแผลที่พันไว้นะหรือบางคนต้องใส่เฝือกอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้พอหรือปิดพลาสเตอร์บางคนแพ้พลาสเตอร์ก็มีเหมือนกันนะคะผู้ดูแลก็ต้องคอยหมั่นสังเกตแล้วก็ช่วยเหลือตามอาการถ้าคันมากก็ทายาแก้คันโรยแป้งหรือ เพราะถ้าพบว่าแผลมีอาการอักเสบผิวลอกถลอกก็ต้องก็ต้องรีบปรึกษาคุณหมอเลยนะคะอันนี้คือความสบายตัวนะคะแล้วก็ต้องดูในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนของผู้ป่วยให้ดีด้วยนะคะ คือหลายคนอาจจะคิดว่าอ๋อหลังผ่าตัดแล้วผู้ป่วยก็มักจะนอนพักผ่อนอยู่แล้วแต่จริงๆการนอนทั้งวันก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นการนอนอย่างมีคุณภาพนะเพราะว่าจริงๆแล้วผู้ป่วยต้องการการนอนหลับที่ยังมีคุณภาพคือนอนหลับสนิทนอนหลับสบายบนเตียงนอนที่จะต้องดูอาจจะต้องมีขนาดกว้างพอสมควรนะคะคือบ้านไหนที่มีเตียงผู้ป่วยก็ดีนะคะที่มันสามารถที่จะปรับนั่งปรับเอนขึ้นลงได้อันนี้ก็จะทำให้ผู้ป่วยสบายมากขึ้นแล้วก็นอนหลับได้ดีขึ้นนะเออถ้าเกิดบ้านไหนเป็นเตียงปกติก็อาจจะต้องหาหมอนใบเล็กๆมาหนุนหลายๆใบนะหนุนแขนหนุนขาให้ผู้ป่วยรู้สึกสบายตัวสามารถนอนในท่าที่สบายแล้วก็จะได้นอนหลับสนิทด้วยนะคะ คือถ้าเกิดผู้ป่วยท่านไหนที่นอนกลางคืนได้ไม่นานนะนอนหลับๆตื่นๆนะก็อาจจะต้องหาเวลาให้ท่านได้นอนงีบตอนช่วงกลางวันหรือช่วงบ่ายๆหลังทานอาหารกลางวันสักชั่วโมงเพื่อให้ท่านได้พักผ่อนเต็มที่แต่ก็ระวังนิดนึงนะอย่าให้นอนช่วงบ่ายนานเพราะมันก็จะกลายเป็นว่ากลางคืนก็ไม่นอนอีกนะคะอันนี้ก็ก็ลองจัดสรรเวลาดูนะคะ ต่อไปก็คือต้องดูในเรื่องของสุขภาพจิตใจของผู้ป่วยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะเพราะว่าเราจะสังเกตได้เลยนะเพราะผู้ป่วยส่วนใหญ่หลังผ่าตัดหรือแบบช่วงที่ยังเจ็บแผลอยู่ก็จะมีอารมณ์ ที่แบบหงุดหงิดง่ายนะคะโกรธง่ายเพราะว่าอะไรเพราะรู้สึกปวดแผลไม่สบายตัวนะคะเจ็บแผลคันแผลหรืออาจจะมีบางคนนะคะอาจจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับการเจ็บป่วยของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าผู้ป่วยเกิดอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวแล้วก็พูดไม่เพราะหรือแสดงอารมณ์กับผู้ดูแลอันนี้ก็ต้อง ก็ต้องเอ่อทำใจนิดนึงนะคะผู้ป่วยบางรายอาจจะมีอารมณ์ซึมเศร้าหรือหดหู่เพราะอาจจะต้องเบื่อที่นอนอยู่บนเตียงนานๆนะคะผู้ดูแลก็แนะนำค่ะใช้ความอดทนนะคะเข้าใจผู้ป่วยให้เยอะๆนะคะแล้วก็พยายามพูดชวนคุยให้ผู้ป่วยหายกังวลนะคะที่สำคัญคืออย่าไปแสดงกริยาไม่พอใจหรือโต้ตอบโต้เถียงทะเลาะกับผู้ป่วยอันนี้ก็จะทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีกนะคะ แล้วก็ที่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็อยากจะให้ผู้ดูแลสร้างความมั่นใจให้กับผู้ป่วยให้กำลังใจนะคะพูดในเรื่องบวกว่า เอออย่างคือถ้าเกิดดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีก็จะหายได้ในเร็ววันนะคะก็พยายามที่จะกระตุ้นให้ผู้ป่วยสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดอันนี้ก็จะทำให้หายเร็วขึ้นนะคะ ในกรณีที่ถ้าผู้ป่วยต้องทำกายภาพบำบัดนะคะซึ่งกายภาพบำบัดนี่ก็อาจจะมีตั้งแต่ทำเองหรืออาจจะให้นักกายภาพบำบัดมาทำให้ที่บ้านเนี่ยตามแพทย์สั่งอะไรเงี้ยนะก็ต้องดูให้ดีเลยนะคะแล้วโดยเฉพาะผู้ป่วยหลังผ่าตัดที่เป็นผ่าตัดข้อเข่าข้อสะโพกที่คุณหมอจะเน้นให้หัดเดินเนี่ยนะคะผู้ดูแลก็ต้องช่วยกระตุ้นให้ผู้ป่วยเนี่ยทำตามแพทย์สั่งนะคะ เพราะว่าที่อันนี้ก็เตือนมากับตัวอย่างอย่างคุณพ่อคุณแม่ผ่าตัดหัวเข่าทั้งคู่เนี่ยเราต้องกระตุ้นให้ท่านเดินคือแน่นอนท่านก็ไม่อยากเดินหรอกเพราะว่าเดินแล้วมันเจ็บแต่ถ้าท่านไม่เดินคุณหมอเขาก็จะบอกว่ามันก็จะทำให้เดิน หายช้าแผลหายช้าแล้วก็เดินได้ช้าลงเพราะฉะนั้นก็ต้องกระตุ้นนิดนึงนะคะให้ผู้ป่วยให้ความร่วมมือในการเดินกระตุ้นให้ท่านเดินบ่อยๆให้กำลังใจนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะแล้วก็พยายามเอ่อให้ผู้ป่วยได้ออกกำลังกายด้วยนะคะคือไม่ใช่ว่าผู้ป่วยหลังผ่าตัดออกกำลังกายไม่ได้อาจจะต้องชวนออกกำลังกายบนเตียงก็ได้ถ้าเกิดยังลงไม่ได้นะคะกระดกปลายเท้าหมุนแขนหมุนมือหมุนคออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะให้ร่างกายได้ขยับเขยื้อนนะคะเพราะถ้าเกิดร่างกายขยับเขยื้อนก็จะทำให้ระบบการทำงานของร่างของอวัยวะต่างๆดีขึ้นนะคะในเรื่องของสิ่งที่เราควรจะต้องคำนึงถึงในการดูแลผู้ป่วยพักฟื้นที่บ้านนะคะเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของความสะอาดนะคะความสะอาดเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยโดยเฉพาะการดูแลผู้ป่วยระยะพักฟื้นนะคะต้องใส่ใจมากไม่ว่าจะเป็นความสะอาดเรื่องของการทำแผลที่ผ่าตัดนะคะในผู้ป่วยบางรายนะคะคุณหมอก็อาจจะบอกว่าเอ่อยังไม่ต้องทำแผลที่ผ่าตัดนะคะก็คือให้คุณหมออาจจะนัดไปทำแผลเปิดแผลที่โรงพยาบาลนะคะแต่ในผู้ป่วยบางรายที่อาจจะต้องให้ผู้ดูแลช่วยทำความสะอาดแผลทุกๆวันนะคะกรณีนี้ก็ผู้ดูแลก็ต้องให้ความระมัดระวังในเรื่องของความสะอาดในการทำแผลเพื่อไม่ให้เกิดเอ่อการติดเชื้อได้นะคะหรือแผลอักเสบได้นะคะอันนี้ก็ต้องเอ่อให้ความใส่ใจเป็นพิเศษนะคะรวมถึงความสะอาดในเรื่องของสภาพแวดล้อมโดยรวมด้วยนะคะ อันนี้สิ่งที่ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของการพักผ่อนและพักฟื้นที่บ้านเนี่ยสำหรับผู้ป่วยที่นอนติดเตียง ค่อนข้างจะนานก็เราต้องระวังเรื่องแผลกดทับด้วยนะคะก็คืออย่าปล่อยให้ผู้ป่วยนอนท่าเดียวเป็นเวลานานๆนะคะก็ต้องหมั่นที่จะเอ่อให้ผู้ป่วยพลิกตัวทุกสองชั่วโมงนะคะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้แผลกดทับโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยนะคะเกิดแผลกดทับได้ง่ายมากเลยเพราะว่าผิวหนังของผู้สูงอายุค่อนข้างที่จะบางนิดนึงนะคะถ้านอน ทับในระยะเวลานานๆก็อาจจะทำให้เกิดแผลแผลกดทับได้นะคะดูในเรื่องของเสื้อผ้าเนาะเสื้อผ้าก็สำคัญเสื้อผ้าที่สวมใส่ก็ต้องเลือกเสื้อผ้าที่ใส่สบายนะคะบางนุ่มถอดง่ายนะคะแล้วก็ถอดเปลี่ยนอย่างน้อยก็สองชุดต่อวันนะคะอย่าใส่ นานๆชุดเดียวเป็นข้ามวันอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เสื้อผ้าเลอะเทอะเปื้อนเปื้อนจากอาหงอาหารหรือการขับถ่ายก็ต้องรีบเปลี่ยนทันทีนะคะ เรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงที่ต้องพูดเลยก็คือในเรื่องของอาหาร ผู้ป่วยหลังผ่าตัดต้องใส่ใจในเรื่องของการรับประทานอาหารมากเป็นพิเศษนะคะ สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องเลือกอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็สามารถที่จะช่วยฟื้นฟูร่างกายได้ดี โดยเฉพาะอาหารประเภทโปรตีนนะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะ ว่าอาหารอะไรที่เราแนะนำให้นำมาให้ผู้ป่วยพักฟื้นระยะพักฟื้นทานบ้างนะคะ เรื่องแรกเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของโปรตีนนะคะ ที่เมื่อกี้พูดแล้วก็คือว่าเน้นในเรื่องของโปรตีนที่มาจากเนื้อปลานะคะ เพราะว่าเนื้อปลาเนี่ยมันย่อยง่ายนะคะ แล้วก็มีโอเมก้าสามนะคะ คือแทนที่แบบจะให้ทานเนื้อหมูเนื้อวัว ซึ่งย่อยยากก็เน้นมาที่เนื้อปลาเป็นหลักนะคะ แล้วก็พวกโปรตีนอื่นๆนะคะ อย่างเช่น เอ่อ ไข่นมชีสโยเกิร์ตหรือถั่วลิสงอะไรพวกนี้นะคะ ก็เป็น ก็เป็นโปรตีนแหล่งโปรตีนที่ดีมากเลยนะคะ เอ่อ คาร์โบไฮเดรตหรือไขมันก็จำเป็นนะคะ คืออย่างกรณีของไขมันเนี่ยนะคะ ก็พยายามที่จะเลือกเอ่อไขมันดีจากพวกน้ำมันมะกอกน้ำมันรำข้าวนะคะ ที่หรือที่ให้ทำจากเมล็ดถั่วทั่วไปนะคะ อันนี้ก็จะทำให้มี พลังงาน เพราะผู้ป่วยก็ยังจำเป็นที่จะต้องใช้พลังงานอยู่มากพอสมควรนะคะ เอ่อตัวสารอาหารถัดไปที่สำคัญมากก็คือพวกเกลือแร่นะคะ เกลือแร่วิตามินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโซเดียมโพแทสเซียม แคลเซียม พวกนี้มาจากไหน ก็มาจากผักผลไม้ แล้วก็พวกอาหารเอ่อที่มันเป็นอาหารไทยอาหารที่เป็นเนื้อกุ้งเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เอ่อเน้นให้ผู้ป่วยรับประทานก็ก็จะดีนะคะ พวกสังกะสีนะคะ ที่เป็นแร่ธาตุที่ช่วยในการสร้างเซลล์เนื้อเยื่อต่างๆนะคะ เมื่อมีแผลจากการผ่าตัดมาในร่างกายก็ต้องการสังกะสีมากนะคะ ก็นี่ค่ะมาจากพวกหอยนางรม หอยแมลงภู่ เมล็ดทานตะวัน หรือพวกตับเครื่องในต่างๆ ไข่แดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกวิตามินต่างๆก็สำคัญนะคะ วิตามิน บี วิตามิน ซี วิตามิน อี วิตามิน เอ ซึ่งพวกนี้มาจากอะไร มาจากพวกผักผลไม้นะคะ คือก็คือเน้นนำพวกผักผลไม้ให้ผู้ป่วยได้ทานค่อนข้างที่จะมากนะคะ อันนี้ก็ก็จำเป็นเหมือนกันนะคะ สิ่งที่เราพบเจอได้มากเลยก็คือว่าผู้ป่วยหลังการผ่าตัดมักจะมีอาการเบื่ออาหารนะคะ ทานอาหารได้น้อยลง เพราะว่าอย่างเจ็บแผลไม่สบายตัวนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคืออย่าปล่อยให้ผู้ป่วยไม่ทานอาหารหรือทำให้เกิดการขาดสารอาหาร เพราะมันจะทำให้ร่างกายฟื้นฟูได้ ได้ยากขึ้นนะคะ ในกรณีของผู้ป่วยพักฟื้นบางรายเนี่ยอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนด้วยนะคะ หรือแบบอาจจะแบบเหนื่อยนะคะ หลับหลับตื่นตื่นนอนทั้งวันนะคะ ไม่ค่อยลุกขึ้นมาทานข้าวเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดูเมื่อไหร่ก็ตามที่ทานอาหารได้น้อย อาจจะต้องหาอาหารเสริมนะคะ ที่มีโปรตีนสูงๆเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะเอามาช่วยให้ผู้ป่วยได้ทานได้มากขึ้นนะคะ ทีนี้ก็อยากจะแนะนำนิดนึงว่าอาหารอะไรที่ควรจะต้องนำมาให้ผู้ป่วยทานนะคะ เริ่มต้นอันแรกก็คือพวกแนะนำเป็นอาหารพวกที่อ่อนนุ่มย่อยง่ายนะคะ ก็เอ่อเนื้อปลาอย่างที่เมื่อกี้บอกนะคะ ก็ทำตุ๋นให้เปื่อยเลยนะคะ เป็นปลานึ่งก็จะดีนะคะ หรือเต้าหู้นะคะ เอ่อไข่ต่างๆก็ทานได้บางคนก็คิดว่าเอ๊ะไข่เป็นของแสลงหรือเปล่าจริงๆไข่เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีมากเลยนะคะส่วนผลไม้นะคะก็อาจจะเน้นผลไม้ที่นุ่มนิดนึงนะคะอย่างกล้วยมะละกอสุกมะม่วงสุกอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เน้นให้ผู้ป่วยรับประทานอาหารให้ตรงเวลานะเพราะบางทีเราจำเป็นต้องทานยานะคะการทานอาหารไม่ตรงเวลาไม่ตรงมื้อเนี่ยก็อาจจะทำให้เอ่อทานยาไม่ครบถ้วนนะโดยเฉพาะอาหารเช้าเนี่ยเป็นอาหารที่อยากจะเน้นมากเลยนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือถ้าเกิดผู้ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยดื่มนมได้เนี่ยนะคะก็อยากให้ดื่มนมนะคะเพราะนมก็หรือโยเกิร์ตก็ได้เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีเป็นแหล่งแคลเซียมที่ดีนะคะหรือว่าถ้าใครดื่มนมไม่ได้ก็หันไปทานพวกนมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้อย่างเงี้ยนะคะก็จะดี แล้วก็อย่าลืมค่ะเน้นให้ผู้ป่วยทานอาหารที่มีกากใยนะคะพวกผักผลไม้ต้องมีในทุกๆมื้อเลยนะคะเพื่อป้องกันอาการท้องผูกผู้ป่วยหลายรายนะคะที่เป็นผู้ป่วยระยะพักฟื้นเนี่ยก็จะมีอาการท้องผูกเกิดขึ้นนะคะพอท้องผูกแล้วเนี่ยแน่นไม่สบายท้องพอไม่สบายท้องก็จะหงุดหงิดทานอาหารได้น้อยลงผู้ดูแลจะต้องสังเกตนิดนึงนะคะถ้าผู้ป่วยไม่สามารถขับถ่ายคือไม่ขับถ่ายนานเกิน สองสาม วันก็อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะอาจจะต้องปรึกษาแพทย์ขอยาระบายมาให้ทาน นะคะ ถ้าเกิดผู้ป่วยอยากทานขนมหวานทานได้ไหมก็ได้นะอาจจะเลือกแบบที่นุ่มนิดนึงนะคะพวกสังขยาพวกไอศครีมหรือเยลลี่คัสตาร์ดก็ดูด้วยแล้วกันผู้ป่วยคนไหนที่อาจจะต้องคุมเรื่องน้ำตาลก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องความหวานนิดนึงนะคะ หลีกเลี่ยงเลยค่ะช่วงนี้ไม่ให้ผู้ป่วยดื่มพวกคาเฟอีนนะคะชากาแฟน้ำอัดลมนี่งดไว้ก่อนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะนะคะไม่ให้ทานเลยนะคะแล้วก็พวกเครื่องปรุงต่างๆก็ลดลงก็ดีบางทีทานเค็มมากก็มีปัญหาเรื่องตัวบวมหรือทำให้ไตทำงานหนักด้วยนะคะคุณหมอเขาแนะนำเลยว่าในช่วงพักฟื้นเนี่ยให้ผู้ป่วยดื่มน้ำให้บ่อย นะคะทีนี้ดื่มบ่อยไม่จำเป็นต้องดื่มครั้งละมากๆนะคะดื่มบ่อยก็คือจิบทีละนิดไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ควรให้ดื่มเป็นน้ำอุ่นนะคะไม่ควรให้ดื่มน้ำเย็นหรือไม่ควรให้ทานน้ำแข็งเพราะว่าอาจจะทำให้ผู้ป่วยไอนะคะ ถ้าอยากจะดื่มน้ำผลไม้นะคะก็เลือกน้ำผลไม้ที่ไม่หวานจัดนะคะจริงๆแล้วอยากจะเน้นก็คือว่าถ้าเกิดใครอยากทานน้ำผลไม้ก็คือทำเองดีกว่านะเอาผลไม้มาปั่นปรับปั่นสดๆนะคะแล้วก็ปั่นให้ผู้ป่วยทานแบบไม่แยกกากนะคะอันนี้ก็จะช่วยให้สดชื่นได้วิตามินแล้วก็ได้กากใยอาหารด้วยหรือเครื่องดื่มที่แนะนำอื่นๆก็มีพวกน้ำเก๊กฮวยน้ำ น้ำต้มรากบัวหรือน้ำอะไรที่เป็นเป็นน้ำสมุนไพรที่ทานแล้วสดชื่นเนี่ยนะคะน้ำอัญชันอะไรเงี้ยก็ก็แนะนำเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าผู้ป่วยหิวระหว่างมื้อก็อาจจะ ให้ทานอย่างเช่นพวกข้าวโพดต้มมันต้มเผือกต้มนะคะหรือทานผลไม้เช่นฝรั่งแตงโมแอปเปิ้ล องุ่นอย่างเงี้ยก็ทานได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เรื่องรสชาติของอาหารอย่าปรุงให้รสจัดนะคะปรุงให้รสอ่อนๆคือบางทีผู้ป่วยอาจจะรู้สึกไม่อยากอาหารนะทีนี้ถ้าไม่อยากอาหารแล้วทานอาหารรสจืดจืดก็อาจจะผู้ดูอะไรจะรู้สึกว่าทานแล้วแบบทานได้น้อยนะคะก็ต้องพยายามปรุงให้รสมันกลมกล่อมนะคะแต่อย่าให้รสจัดเกินไปนะคะ ทีนี้เรามาดูเกร็ดความรู้เพิ่มเติมนะคะที่อยากจะแนะนำในการดูแลผู้ป่วยช่วงพักฟื้นที่อยู่ที่บ้านนะคะ หลังผ่าตัดมีอะไรบ้างนะคะ ในช่วงสัปดาห์แรกที่กลับมาที่บ้านส่วนใหญ่แล้วคุณหมอก็จะห้ามไม่ให้แผลโดนน้ำนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำความสะอาดร่างกายของผู้ป่วยก็อาจจะต้องใช้วิธีการเช็ดตัวไปก่อนนะคะทีนี้เวลาเช็ดตัวก็ต้องเช็ดให้ทั่วนะคะอย่างแผ่นหลังหรือตามซอกอะไรต่างๆซอกซอกขาซอก รักแร้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องทำความสะอาดให้ดีโดยเฉพาะในระบบขับถ่ายทั้งหลายนะคะแล้วก็อย่าลืมดูในเรื่องของความสะอาดในเรื่องของช่องปากและฟันนะคะต้องแปรงฟันเป็นประจำด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าในกรณีที่ผู้ป่วยมีปัญหาเรื่องของ หายใจลำบากอาจจะมีเสมหะนะคะอันนี้ก็จะต้องดูในเรื่องของการจัดท่าให้ผู้ป่วยนั่งให้ดีหรืออาจจะต้องให้ผู้ป่วยสูดดมไอร้อนเพื่อที่จะให้ทำให้เสมหะอ่อนตัวลงนะคะอันนี้ก็จะต้องช่วย ดูในเรื่องของระบบหายใจให้ผู้ป่วยด้วยนะคะ ถ้าเกิดกรณีของผู้ป่วยที่ผ่าตัดสมองที่ยังไม่ค่อยรู้สึกตัวอาจจะต้องคอยหมั่นตะแคงพลิกตัวผู้ป่วยทุกๆสองชั่วโมงเพื่อป้องกันแผลกดทับอย่างที่เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะ แล้วก็ในกรณีที่ผู้ป่วยสื่อสารไม่ได้นะคะอย่างเช่นอาจจะพูดช้าหรือพูดไม่ค่อยฟังไม่ค่อยเข้าใจอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องใช้วิธีสื่อสารโดยที่ใช้ภาษามือหรือให้เขียนนะคะเพื่อที่จะรู้ว่าผู้ป่วยต้องการอะไรเช่นบางทีอาจจะรู้สึกคันอยากจะเกาหรืออยากจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะต้องผู้ดูแลก็จะต้องใส่ใจที่จะสื่อสารให้ผู้ป่วยเอ่อเข้าใจด้วยนะคะไม่ควรให้ผู้ป่วยนอนคว่ำนะคะยกเว้นถ้าเกิดแผลด้านที่ผ่าตัดด้านหลังนะคะเพราะบางทีการนอนคว่ำก็ทำให้ผู้ป่วยหายใจไม่ออกไม่สะดวกนะคะก็อาจจะต้องเป็นการให้นอนตะแคงนะคะหรือว่าค่อยพยายามที่จะพยุงผู้ป่วย ให้อยู่ในท่าที่สบายนะคะอย่าซื้อยาเพิ่มมาทานเองเด็ดขาดเลยนะคะคือคุณหมอให้ทานยายังไงก็ทานแบบนั้นนะคะถ้าในกรณีที่ผู้ป่วยต้องการลุกขึ้นมาไปเข้าห้องน้ำลุกจากเตียงเนี่ยต้องคอยระมัดระวังเรื่องของการพลัดตกหกล้มนะคะเพราะว่าผู้ป่วยยังไม่ค่อยมีแรงในช่วงแรกๆนะคะอาจจะต้องคอยพยุงนะคะอย่าปล่อยให้ผู้ป่วยเดินเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องนึงก็คือว่าไม่ให้ผู้ป่วยยกของหนักนะคะคือถ้ายกของหนักไม่ว่าจะเป็นของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะทำให้แผลอาจจะฉีกขาดได้นะคะ ถ้าคุณหมอสั่งห้ามไม่ให้เปิดแผลนะคะจนถึงวันที่คุณหมอนัดกลับไปเจออีกทีก็ต้องห้ามเปิดแผลเลยนะคะแต่ถ้าในกรณีที่พลาสเตอร์หลุดหรือแผลเอ่อแผลที่ปิดแผลหลุดออกมาเนี่ยอาจจะต้องไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลใกล้บ้านเพื่อที่จะปิดแผลใหม่ไม่ให้แผลสกปรกนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าสังเกตว่าแผลมีอาการติดเชื้อผิดปกตินะคะอย่างเช่นอาจจะมีหนองซึมนะคะหรือผู้ป่วยมีไข้นะคะ เอ่ออาจจะรู้สึกเจ็บบริเวณแผลมากผิดปกติอันนี้ก็จะต้องรีบ ไปพบคุณหมอโดยด่วนนะคะคือการที่ลูกหลานได้ดูแลผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยหลังผ่าตัดเนี่ยนะคะอยู่บ้านได้ถูกวิธีเนี่ยนะประโยชน์ก็คือว่าจะช่วยให้ผู้ป่วยปลอดภัยนะคะแล้วก็สามารถที่จะ หายอาการหายได้เร็วมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ผู้ป่วยก็จะรู้สึกอบอุ่นนะคะลดความวิตกกังวลในเรื่องของอาการบาดเจ็บหรือแผลต่างๆได้ดีเลยเพราะว่ามีลูกหลานที่รักแวดล้อมอยู่นะคะ ก็ท้ายที่สุดนี้ค่ะคือจริงๆแล้วการพักฟื้นหลังผ่าตัดที่บ้านเนี่ยนะคะลูกหลานหรือผู้ดูแลต้องบอกว่ามีบทบาทสำคัญมากๆเลยนะคะในการที่จะช่วยทำให้ผู้ป่วยเนี่ยฟื้นฟูสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจลดความวิตกกังวลได้ดีมากเลยนะคะแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าผู้ดูแลก็ต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมากเลยนะคะที่จะคอยเอ่อให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะแล้วที่สำคัญคือต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดเลยนะคะคือถ้าเกิดว่าคุณหมอนัดให้กลับไปพบเมื่อไหร่ก็ต้องไปตามนั้นนะคะแล้วก็ทานยาให้ครบถ้วนตรงตามที่คุณหมอบอกนะคะโดยเฉพาะยิ่งยาฆ่าเชื้อทั้งหลายนะคะอันนี้ก็จะช่วยทำให้ผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วย หลังการผ่าตัดเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะ หายจากอาการป่วยได้เร็วขึ้นนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงอีกแล้วนะคะก็คิดว่าเรื่องของการดูแลผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุระยะพักฟื้นที่บ้านก็น่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ฟังนะคะหลายๆท่านและท่านผู้ฟังท่านไหนที่อยากจะให้ก๋อยมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับผู้สูงวัยนะคะก็อย่าลืมเขียนมา คุยกันได้นะคะทางคอมเมนต์นะคะใน Facebook คิว เอฟ เอ็ม นะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ